สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกัน อี พี ที่ เก้าสิบสี่ นะคะพี่กับลูกสาวศิษย์หลวงพ่อเงิน เบอร์โทร ศูนย์ หก ห้า เก้า เจ็ด สี่ หนึ่ง ห้า สอง หนึ่ง นะคะ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ หก ห้า เก้า เจ็ด สี่ หนึ่ง ห้า สอง หนึ่ง นะคะพี่ หาหรือสแกน คิว อาร์ Code มาเพิ่มเพื่อนกันก็ได้นะคะพี่ วันนี้มาชม อี พี ที่ เก้าสิบสี่ นะคะพี่ อ่ารายการที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวน้องปรับกล้องก่อนนะคะพี่ นี่นะคะ อันนี้รายการที่หนึ่งนะคะ อันนี้จะเป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่ นี่นะคะ น้องได้เลี่ยมเก่ามาแบบนี้เลยนะคะพี่ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันนะคะพี่ๆ นี่นะคะ รายการนี้รายการที่หนึ่งร้อยนะคะ น้องขอค่าเดินทางห้าสิบบาทนะคะพี่ ชัดไหมคะพี่ วันนี้น้องเปิดไปที่หนึ่งร้อยนะคะ อันนี้รายการที่หนึ่งนะคะพี่ ต่อไปรายการที่สองนะคะ อันนี้จะเป็น หลวงพ่อปานขี่นกนะคะพี่ นี่นะคะ เนื้อเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่ จุกเต็มนะคะพี่ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นหลวงพ่อปานขี่นกนะคะพี่ นี่นะคะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันนะคะพี่ นี่นะคะ องค์นี้น้องเปิดไว้ที่หนึ่งร้อยนะคะ ต่อไปรายการที่สามนะคะ อันนี้จะเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะคะพี่ นี่นะคะ เนื้อสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่ นี่นะคะ น้องขอคนพร้อมรับนะคะพี่ อย่าปิดพระน้องเล่นนะคะ นี่นะคะ นี่ดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะคะพี่ พรุ่งนี้น้องเปิดไปที่หนึ่งร้อยนะคะ ต่อไปรายการที่สี่นะคะ อันนี้จะเป็น อ่าหลวงพ่อเงินพิมพ์วัดขวางนะคะพี่ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นพิมพ์แปะยิ้มนะคะพี่ นี่นะคะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่ นี่นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ องค์นี้น้องเปิดไว้ที่หนึ่งร้อยนะคะ ต่อไปรายการที่ห้านะคะ อันนี้จะเป็น หลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะพี่ นี่ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่ น้องได้มาเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ นี่นะคะ นี่ องค์นี้ต้องเปิดไปที่หนึ่งร้อยนะคะ <coughs> ต่อไปรายการที่หกนะคะ อันนี้จะเป็น อ่า พระไออะไรนะ เขาเรียกว่า พิมพ์ปั้นนะคะพี่ นี่นะคะ น้องเจอแปลกๆน้องก็เลยลองเอามาดูนะคะพี่ นี่ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะองค์นี้ต้องเปิดไว้ที่หนึ่งร้อยนะคะ ต่อไปรายการที่เจ็ดนะคะ อันนี้จะเป็นหลวงพ่อเงินท่ามะไฟนะคะจะเป็นพิมพ์กลางนะคะพี่ นี่ สวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่ องค์นี้ต้องเปิดไว้ที่หนึ่งร้อยนะคะนี่นะคะพี่ ต่อไปรายการที่แปดนะคะ <coughs> อันนี้จะเป็นยักษ์นะคะพี่ นี่นะคะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยเนื้อเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่น้องได้มาแบบนี้ นี่นะคะพี่ <coughs> เนื้อเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้น้องเปิดไว้ที่หนึ่งร้อยนะคะ ต่อไปรายการที่เก้านะคะอันนี้จะเป็น พิมพ์ขี้ตานะคะพี่ นี่นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ใครชอบเนื้อแบบนี้บ้างคะ น้องลองเอามาดูนะคะว่ามีใครชอบบ้างไหมพี่ นี่นะคะ องค์นี้ต้องเปิดไว้ที่หนึ่งร้อยนะคะ ต่อไปรายการที่สิบนะคะ อันนี้จะเป็นพระปิดตานะคะพี่ นี่นะคะ เนื้อเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ นี่ชัดไหมคะพี่ถ้าไม่ชัดยังไงทักมาขอรูปเพิ่มเติมกับน้องได้นะคะพี่ นี่นะคะ องค์นี้ต้องเปิดไว้ที่หนึ่งร้อยนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเอ็ดนะคะ อันนี้จะเป็นกุพระเนื้อชินอันนี้เป็นเนื้อชินนะพี่อะไรอะไรนะนางแขนอ่อนนะคะพี่ นี่นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะพี่ สมบูรณ์นะคะพี่ไม่มีชำรุดนะคะ นี่นะคะดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่ นี่สวยๆแบบนี้เลยต่อไปรายการที่สิบสองนะคะ อันนี้จะเป็นหลวงพ่อเงินกุวัดขวางฐานสูงนะคะพี่ นี่ เนื้อเก่าๆแบบนี้เลยอ้วนล่ำแบบนี้เลยนะคะพี่ นี่นะคะ องค์นี้ต้องเปิดไว้ที่หนึ่งร้อยนะคะอันนี้จะเป็นพระกูวัดขวางนะคะพี่ นี่ ต่อไปรายการที่สิบสามนะคะ อันนี้จะเป็น จอบใหญ่หน้าศึกนะคะพี่ นี่ ได้มาแบบนี้เลยนะพี่นะ ใครชอบแบบหน้าศึกแบบน่ารักน่ารักแบบนี้รับไปได้เลยนะคะพี่ นี่นะคะสวยๆแบบนี้เลยองค์นี้ต้องเปิดไว้ที่หนึ่งร้อยนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสี่นะคะ อันนี้จะเป็น อ่าใช่ลีลาไหมพี่ นี่นะคะ น้องได้มาแบบนี้เลยนะคะพี่ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันนะคะพี่ๆ องค์นี้น้องเปิดไปที่หนึ่งร้อยนะคะ ต่อไปรายการที่สิบห้านะคะ อันนี้จะเป็นพิมพ์นิยมนะคะพี่ นี่น้องได้มาเนื้อแปลกๆแบบนี้เลยนะคะ ลองดูกันนะคะพี่ เผื่อใครชอบ เผื่อใครมีมุมนะคะพี่ นี่นะคะ มีคราบขวดคราบเม็ดทรายแบบนี้เลยนะคะพี่ องค์นี้น้องเปิดไปที่หนึ่งร้อยนะคะ ต่อไปรายการที่สิบหกนะคะ อันนี้จะเป็นพิมพ์ขี้ตานะคะพี่ นี่ สวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ นี่นะคะ ดูให้ชอบกันทูให้ถูกใจกันนะคะพี่ นี่นะคะ ไม่มีชำรุดตรงไหนนะคะ องค์นี้ นี่ องค์นี้น้องเปิดไว้ที่หนึ่งร้อยนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเจ็ดนะคะ อันนี้จะเป็นจอบใหญ่นะคะพี่ นี่นะคะ หน้า หน้าไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะพี่ เหมือนจะไม่ค่อยเห็นนะ นี่นะคะพี่ น้องบอกก่อนนะคะพี่ นี่ องค์นี้ต้องเปิดไว้ที่หนึ่งร้อยนะคะ ต่อไปรายการที่สิบแปดนะคะ อันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อจันทร์นะคะพี่ นี่นะคะ เนื้อเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะ เนี่ย ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันนะคะพี่ ขอรูปเพิ่มเติมทักมาที่ อ่า สแกนที่ คิว อาร์ Code ได้นะคะพี่ เพื่อนๆกับน้องนะคะพี่ นี่ องค์นี้ต้องเปิดไว้ที่หนึ่งร้อยนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเก้านะคะ อันนี้จะเป็นเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะคะพี่ นี่นะคะ วันนี้น้องได้มาเนื้อแบบนี้นะคะพี่ นี่ สวยๆกันแบบนี้เลยนะคะ พี่ ใครชอบแบบเนื้อแบบนี้ก็ทักมาได้นะคะพี่ น้องพร้อมยินดีที่จะถ่ายรูปเพิ่มเติมให้นะคะพี่ นี่ค่ะ องค์นี้น้องเปิดไว้ที่หนึ่งร้อยนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบนะคะ อันนี้จะเป็นเหรียญชินราชนะคะพี่ นี่นะคะ ข้างหลังจะเป็นแบบนี้นะคะพี่ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่ นี่ ชัดๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้ต้องเปิดไว้ที่หนึ่งร้อยนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ อันนี้จะเป็นสังกระจายวัดขวางนะคะพี่ นี่นะคะ ใครปิดรอบที่แล้วไม่ทันมาปิดรอบนี้ได้เลยนะคะพี่ น้องได้ไหมหนึ่งองค์นะคะพี่ นี่นะคะ องค์นี้น้องเปิดไปที่หนึ่งร้อยนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสองนะคะ อันนี้จะเป็น รูปหล่อหลวงปู่บุญนะคะพี่ นี่นะคะ อันนี้จะมาตามใจเอามาตามที่ลูกค้าบอกมานะคะพี่ นี่นะคะ องค์นี้น้องเปิดไว้ที่หนึ่งร้อยนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสามนะคะ อันนี้จะเป็น จอบ วังสำโรงนะคะพี่ นี่นะคะ หน้าตาท่านจะเป็นอย่างนี้นะคะพี่ จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ นี่นะคะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่ เนื้อเก่าๆแบบนี้เลย ช่วยน้องกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามน้องด้วยนะคะพี่นะ วันนี้น้องขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่โอนยอดให้น้องแต่ตอนเช้ายันตอนเย็นนะคะพี่ ขอให้พี่ๆทุกท่านเฮงๆรวยๆนะคะพี่ กิจการเจริญรุ่งเรืองนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่นะคะ อันนี้จะเป็นพิมพ์ขี้ตานะคะพี่ นี่ เนื้อเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่ นี่ สวยๆแบบนี้เลย นี่นะคะ พวกนี้น้องเปิดไว้ที่หนึ่งร้อยนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบห้านะคะ อันนี้จะเป็นสิงห์หลวงพ่อเฮงนะคะพี่ นี่นะคะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะ พี่เนื้อเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ นี่ค่ะ สวยๆแบบนี้เลย องค์นี้น้องเปิดไว้ที่หนึ่งร้อยนะคะ ขอรูปเพิ่มเติมได้นะคะ สแกน คิว อาร์ Code ไปเพิ่มเพื่อนกับน้องเลยนะคะพี่ ต่อไปรายการที่ยี่สิบหกนะคะ อันนี้จะเป็นจอบเล็กนะคะพี่ นี่ วันนี้น้องได้มาสองเนื้อนะคะพี่ นี่นะคะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่ น้องได้มาหน้าสวยๆแบบนี้เลย องค์นี้น้องเปิดไว้ที่หนึ่งร้อยนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นจอบเล็กนะคะ แต่นี้คนละเนื้อนะพี่นะ นี่ อันนี้จะออก เนื้อแดงๆเก่าๆนะคะพี่ นี่นะคะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันนะคะพี่ หน้าสวยๆแบบนี้เลย องค์นี้น้องเปิดไว้ที่หนึ่งร้อยนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบแปดนะคะ อันนี้จะเป็นหลวงพ่อปาพ่อปานขี่ไก่หางสามเส้นนะคะพี่ นี่นะคะ เนื้อเก่าๆแบบนี้เลย จุกอยู่เต็มนะคะพี่ นี่นะคะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่ เนื้อสวยๆแบบนี้เลย องค์นี้น้องเปิดไปที่หนึ่งร้อยนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเก้านะคะ อันนี้จะเป็นเหรียญชินราชนะคะพี่ นี่นะคะ เหรียญข้างหลังจะเป็นหลังคนละยันนะคะ คนละแบบนะพี่ ดูให้ดูดีๆนะคะ นี่นะคะ นี่ เนื้อเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะ องค์นี้น้องเปิดไว้ที่หนึ่งร้อยนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบนะคะ อันนี้จะเป็นพิมพ์นิยมนะคะพี่ นี่ เนื้อเขียวแหล่หรืออมเขียวเลยนะคะพี่ นี่ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่ นี่นะคะ องค์นี้น้องเปิดไว้ที่หนึ่งร้อยนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ นี่ อันนี้ใครชอบแบบหน้าสึกก็จะเป็นแบบนี้เลยนะพี่นะ ข้างหน้าท่านจะสึกไปแบบนี้เลย อันนี้จะเป็นพิมพ์ขี้ตานะ น้องลองเอามาดูนะคะพี่ น้องว่าน่ารักดีนะคะเนี่ย นี่นะคะ สึกนิดสึกหน่อยๆนะคะพี่ นี่ องค์นี้น้องเปิดไปที่หนึ่งร้อยนะคะ เนี่ย เนื้อสวยๆดีนะคะพี่ ต่อไปรายการที่สามสิบสองนะคะ อันนี้จะเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์โบราณนะคะ หรือจะเป็นพิมพ์ชาวบ้านสร้างก็ได้นะคะพี่ นี่นะคะ น้องได้มาแบบนี้เลย ตามเรียกร้องของลูกค้าเลยนะคะพี่ ใครปิดรอบที่แล้วไม่ทันเข้ามาปิดรอบ อี พี นี้ได้เลยนะคะพี่ อี พี ที่เก้าสิบสี่นะคะ นี่นะคะพี่ เนื้อเก่าๆแบบนี้เลย องค์นี้น้องเปิดไว้ที่หนึ่งร้อยนะคะพี่นะ ต่อไปรายการที่สามสิบสามนะคะ อันนี้จะเป็นพิมพ์นิยมนะคะพี่ เนื้อขันลงหินนะคะ นี่นะคะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันนะคะพี่ น้องไม่มีเก็บปลายทางนะคะพี่ น้องขอย้ำนะคะ น้องขอคนพร้อมโอนนะคะพี่ นี่นะคะ องค์นี้น้องเปิดไว้ที่หนึ่งร้อยนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบสี่นะคะ อันนี้จะเป็นสมเด็จหลวงปู่ภูนะคะพี่ นี่นะคะ วันนี้น้องได้มาอีกหนึ่งนะคะพี่ นี่นะคะ สวยๆแบบนี้เลย องค์นี้น้องเปิดไว้ที่หนึ่งร้อยนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบห้านะคะ อันนี้จะเป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่ นี่น้องได้มาคนละแบบนะคะ นี่นะคะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่ นี่ องค์นี้น้องเปิดไว้ที่หนึ่งร้อยนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบหกนะคะพี่ อันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะพี่ นี่เหรียญเก่าแบบนี้เลยนะคะ น้องได้มาสภาพแบบนี้เลยนะพี่ นี่ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันนะคะ น้องขอคนพร้อมรับนะคะพี่ อย่าปิดพระน้องเล่นนะคะ เพราะมันเสียเวลาทั้งคู่นะคะพี่ น้องขอนะคะพี่ องค์นี้น้องเปิดไปที่หนึ่งร้อยนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ อันนี้จะเป็นพญาเต่าเรือนนะคะพี่ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นของหลวงพ่อเงินนะพี่นะ นี่ดิอ่า อันนี้ดีในด้านอ่าด้านการค้าขายโชคลาภเงินทองนะคะพี่ นี่นะคะ ของเต่าหลวงพ่อเงิน เรียกทรัพย์นะคะพี่ องค์นี้ต้องเปิดไว้ที่หนึ่งร้อยนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบแปดนะคะ อันนี้จะเป็นสมเด็จนะคะพี่ นี่ เนื้อเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่ นี่ องค์นี้น้องเปิดไว้ที่หนึ่งร้อยนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบเก้านะคะ อันนี้จะเป็นจอบเล็กหน้าศึกนะคะพี่เผื่อใครชอบแบบนี้บ้าง นี่นะคะ น้องหามาตามลูกตามที่ลูกค้าเรียกร้องนะคะพี่ นี่องค์นี้น้องเปิดไว้ที่หนึ่งร้อยนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบนะคะ อันนี้จะเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะคะพี่ นี่เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะพี่องค์นี้น้องเปิดไว้ที่หนึ่งร้อยนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ อันนี้จะเป็นพิมพ์นิยมนะคะ นี่จะมีคราบกรวดคราบเม็ดทรายแบบนี้เลยนะคะพี่ นี่ค่ะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลย แล้วก็ค่อยรับกันไปนะคะพี่ นี่นะคะ องค์นี้น้องเปิดไปที่หนึ่งร้อยนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบสองนะคะ อันนี้จะเป็นพิมพ์นิยมนะคะพี่ นี่นะคะ เนื้อเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่ นี่นะคะ นี่ องค์นี้ต้องเปิดไปที่หนึ่งร้อยนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบสามนะคะ อันนี้จะเป็นปิดตาหลวงปู่โตะนะคะพี่ นี่นะคะ น้องได้มาอยู่สาม สามอันนึงไงเนี่ยพี่ นี่นะคะ คนละแบบนะคะพี่ นี่ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้ต้องเปิดไปที่หนึ่งร้อยนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบสี่นะคะ อันนี้จะเป็นพิมพ์นิยมนะคะพี่ นี่เนื้อเขียวอมเหลืองแบบนี้เลย ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่ นี่นะคะ เนื้อสวยๆแบบนี้เลย องค์นี้ต้องเปิดไว้ที่หนึ่งร้อยนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบห้านะคะ อันนี้จะเป็นพิมพ์นิยมนะคะพี่ นี่ สวยแบบนี้เลยนะคะ มีใครชอบแบบนี้บ้างนะคะพี่ ทักมาหาน้องได้นะคะ ถ่ายรูปเพิ่มเติมได้นะคะพี่ องค์นี้น้องเปิดไว้ที่หนึ่งร้อยนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบหกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นจอบเล็กนะคะพี่ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นแข้งติดไหม นี่นะคะพี่ น้องก็ได้มาแบบนี้นะ เผื่อมีใครชอบหลายๆแบบนะคะพี่ นี่นะคะพี่ สวยๆแบบนี้เลยนะ มีหน้ามีตาด้วยนะคะพี่ องค์นี้น้องเปิดไปที่หนึ่งร้อยนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบเจ็ดนะคะ อันนี้จะเป็นพระปิดตานะคะพี่ นี่นะคะ เนื้อเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ นี่ องค์นี้ต้องเปิดไว้ที่หนึ่งร้อยนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบแปดนะคะ อันนี้จะเป็นพิมพ์นิยมนะคะพี่ นี่เนื้อคนละแบบนะคะพี่ เนื้อคนละอย่างกันเลยนะคะ นี่นะคะ ความเก่าก็แตกต่างกันนะคะพี่ นี่ องค์นี้ต้องเปิดไว้ที่หนึ่งร้อยนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบเก้านะคะพี่ อันนี้จะเป็นพิมพ์ขี้ตานะคะ นี่สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่ นี่นะคะ องค์นี้ต้องเปิดไว้ที่หนึ่งร้อยนะคะ ต่อไปรายการที่ห้าสิบนะคะ อันนี้จะเป็นพิมพ์นิยมนะคะพี่ นี่มีคราบกรวดคราบเม็ดทรายแบบนี้เลย นี่นะคะ ตามซอกตามมุมแบบนี้เลย พี่ๆท่านใดสนใจทักมาถามน้องได้นะคะพี่ องค์นี้ต้องเปิดไว้ที่หนึ่งร้อยนะคะ ขอรูปเพิ่มเติม สแกน คิว อาร์ Code มาเพิ่มเพื่อนกับน้องได้เลยนะคะพี่ น้องยินดีถ่ายรูปให้นะคะ ต่อต่อไปรายการที่ ห้าสิบเอ็ดนะคะ เดี๋ยวแป๊บนะพี่ ต่อไปรายการที่ห้าสิบเอ็ดก็จะเป็นสมเด็จนะคะพี่ นี่นะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ นี่ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะ องค์นี้ต้องเปิดไว้ที่หนึ่งร้อยนะคะพี่ ต่อไปรายการที่ห้าสิบสองนะคะ อันนี้จะเป็นพิมพ์นิยมนะคะพี่ นี่นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะพี่ ชอบองค์ไหนทักมาถามน้องได้นะคะพี่ นี่นะคะ องค์นี้ต้องเปิดไว้ที่หนึ่งร้อยนะคะ ต่อไปรายการที่ห้าสิบ ห้าสิบสามนะคะ อันนี้จะเป็นพิมพ์ขี้ตานะคะ นี่นะคะพี่ เนื้อเขียวอมเหลืองเลยนะคะพี่ นี่นะคะ องค์นี้ต้องเปิดไว้ที่หนึ่งร้อยนะคะ ต่อไปรายการที่ห้าสิบสี่นะคะ อันนี้ก็เป็นพิมพ์ขี้ตาเหมือนกันนะคะพี่ อันนี้จะสี่ชายไหม นี่นะคะพี่ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ใครชอบเนื้อแบบนี้มั่งคะ ทักถามน้องได้นะคะพี่ นี่ลำๆแบบนี้เลย องค์นี้ต้องเปิดไว้ที่หนึ่งร้อยนะคะ ต่อไปรายการที่ห้าสิบห้านะคะ อันนี้จะเป็นสมเด็จนะคะพี่ นี่นะคะ เนื้อสวยๆแบบนี้เลย เก่าๆแบบนี้กันเลยนะคะพี่ นี่นะคะ องค์นี้ต้องเปิดไว้ที่หนึ่งร้อยนะคะ ต่อไปรายการที่ห้าสิบหกนะคะ อันนี้จะเป็นพิมพ์นิยมนะคะพี่ นี่เนื้อสวยๆแบบนี้เลย นี่นะคะ เนี่ยดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันนะคะพี่ องค์นี้ต้องเปิดไว้ที่หนึ่งร้อยนะคะ ต่อไปรายการที่ห้าสิบเจ็ดนะคะ อันนี้จะเป็นพิมพ์นิยมนะคะพี่ นี่ แต่ละแต่ละองค์เนื้อจะแตกต่างกันนะพี่นะ ใครชอบเนื้อแบบไหนทักถามน้องมาได้นะคะพี่ นี่สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ช่วยน้องกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามน้องด้วยนะคะพี่ นี่นะคะ องค์นี้น้องเปิดไว้ที่หนึ่งร้อยนะคะพี่ ต่อไปรายการที่ห้าสิบแปดนะคะ อันนี้จะเป็นพิมพ์นิยมนะคะพี่ นี่นะคะ เนื้อสวยๆแบบนี้เลย ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่ นี่นะคะ องค์นี้ต้องเปิดเปิดไปที่หนึ่งร้อยนะคะ ต่อไปรายการที่ห้าสิบเก้านะคะ อันนี้จะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะพี่ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลย นี่นะคะ ชัดไหมคะพี่ เนื้อเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ องค์นี้ต้องเปิดไว้ที่หนึ่งร้อยนะคะ ต่อไปรายการที่หกสิบนะคะ อันนี้จะเป็นพิมพ์ขี้ตานะคะพี่ นี่ เนื้อสวยๆแบบนี้นะคะพี่ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะ องค์นี้ต้องเปิดไว้ที่หนึ่งร้อยนะคะ น้องข่าวค่าเดินทางห้าสิบบาทนะคะพี่ ต่อไปรายการที่หกสิบเอ็ดนะคะ นี่ อันนี้จะเป็นพิมพ์นิยมนะคะพี่ พี่บอกเบอร์กับแคปรูปให้ตรงนะคะพี่ ไม่งั้นน้องหาตายแหกเลยนะคะพี่ นี่นะคะ นี่นะคะพี่ องค์นี้ต้องเปิดไว้ที่หนึ่งร้อยนะคะ ต่อไปรายการที่หกสิบสองนะคะ อันนี้จะเป็นพิมพ์ขี้ตานะคะพี่ อันนี้จะเป็นพิมพ์ห้าชายนะคะ นี่นะคะพี่ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะ นี่นะคะ องค์นี้ต้องเปิดไว้ที่หนึ่งร้อยนะคะ ต่อไปรายการที่หกสิบสามนะคะ อันนี้จะเป็นพิมพ์ขี้ตานะคะพี่ นี่ สวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ นี่นะคะ ชัดไหมคะพี่ ถ้าไม่ชัดยังไงทักมาขอรูปเพิ่มเติมกับน้องได้นะคะพี่ สแกน คิว อาร์ Code เพิ่มเพื่อนกันเลยนะคะ นี่นะคะพี่ องค์นี้น้องเปิด เปิดไปที่หนึ่งร้อยนะคะ ต่อไปรายการที่หกสิบสี่นะคะ อันนี้จะเป็นพิมพ์นิยมนะคะพี่ นี่นะคะ เนื้อเขียวอมเหลืองแบบนี้เลย นี่นะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ ชัดไหมคะพี่ นี่ อันนี้น้องเรียกหน้าตุ๊กตานะคะพี่ นี่ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะ องค์นี้น้องเปิดที่หนึ่งร้อยนะคะพี่ น้องขอค่าเดินทางห้าสิบบาทนะคะ ต่อไปรายการที่หกสิบห้านะคะพี่ อันนี้จะเป็นสมเด็จนะคะ นี่นะคะพี่ เนื้อกรอบๆแบบนี้เลย ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่ นี่นะคะ องค์นี้ต้องเปิดที่หนึ่งร้อยนะคะ นี่นะคะพี่ ต่อไปรายการที่หกสิบหกนะคะอันนี้จะเป็นพิมพ์นิยมนะคะพี่ นี่น้องได้มาแบบนี้เลยเนื้อเก่าๆเลยนะคะพี่ ไม่เหมือนกันนะอันนี้จะมีคราบกรวดคราบเม็ดทรายตามซอกนะคะพี่ ชัดไหมคะถ้าไม่ชัดยังไงทักมาขอรูปเพิ่มเติมกับน้องได้นะคะพี่ แม่ค้าก็ตาจะลายเหมือนกันแล้วนะคะ นี่นะคะองค์นี้เราเปิดที่หนึ่งร้อยนะคะ ต่อไปรายการที่หกสิบเจ็ดนะคะ อันนี้จะเป็นพิมพ์นิยมนะคะพี่ นี่นะคะเนื้อเขียวอมเหลืองแบบนี้เลย นี่ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่นี่นะคะ องค์นี้น้องเปิดที่หนึ่งร้อยนะคะพี่ ต่อไปรายการที่หกสิบแปดนะคะ อันนี้จะเป็นพิมพ์ขี้ตานะคะ นี่ เนื้อสวยๆแบบนี้เลยมีใครชอบแบบนี้บ้างคะเนื้อจะหลากหลายไปเลยนะคะพี่ นี่นะคะพี่ องค์นี้น้องเปิดที่หนึ่งร้อยนะคะ ต่อไปรายการที่หกสิบเก้านะคะ อันนี้จะเป็นพิมพ์นิยมนะคะพี่ นี่ น้องได้เนื้อแบบนี้มาเลยนะพี่นะ ดูดีๆนะคะพี่ดูให้ชอบแล้วค่อยรับกันไปนะคะพี่ค่อยๆดูนะคะอย่ารีบนะคะพี่ นี่นะคะ นับนับตัวเลขให้ถูกนะคะพี่กับรูปองค์พระแคปให้ตรงกันนะคะไม่งั้นน้องหาแย่เลยนะคะพี่แล้วมันก็จะช้าไปอีกนี่นะคะ องค์นี้ต้องเปิดไว้ที่หนึ่งร้อยนะคะ ต่อไปรายการที่เจ็ดสิบนะคะ อันนี้จะเป็นพิมพ์ขี้ตานะคะพี่ นี่นะคะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่ นี่นะคะ องค์นี้ต้องเปิดที่หนึ่งร้อยนะคะ ต่อไปรายการที่เจ็ดสิบเอ็ดนะคะ อันนี้จะเป็นพิมพ์นิยมนะคะพี่ นี่นะคะเนื้อเก่าๆแบบนี้เลย สวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ องค์นี้ต้องเปิดไว้ที่หนึ่งร้อยนะคะพี่ ต่อไปรายการที่เจ็ดสิบสองนะคะ อันนี้จะโซนหลวงพ่อเงินเลยนะพี่นะ นี่นะคะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลย นี่นะคะเลือกดูเอาเลยนะคะพี่ เนื้อสวยๆแตกต่างกันนะคะ นี่นะคะถูกใจองค์ไหนแคปแล้วบอกเบอร์น้องให้ถูกนะคะพี่ไม่งั้นเดี๋ยวน้องสลับกันนะคะ องค์นี้ต้องเปิดไว้ที่หนึ่งร้อยนะคะน้องไม่มีเก็บปลายทางนะคะพี่น้องขอคนพร้อมโอนนะคะ ต่อไปรายการที่เจ็ดสิบสามนะคะ อันนี้จะเป็นพิมพ์นิยมนะคะพี่ นี่นะคะ จะเป็นพิมพ์ตาพระอินทร์ไหมคะพี่ นี่ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่ นี่นะคะ องค์นี้น้องเปิดที่หนึ่งร้อยนะคะ ต่อไปรายการที่เจ็ดสิบสี่นะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็นพิมพ์นิยมนะคะพี่ เนื้อเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ใครชอบเนื้อแบบนี้รับกันมาได้เลยนะคะพี่นี่นะคะ องค์นี้น้องเปิดไว้ที่หนึ่งร้อยนะคะ ต่อไปรายการที่เจ็ดสิบห้านะคะ อันนี้จะเป็นพิมพ์ขี้ตานะคะพี่ นี่ เนื้อแบบนี้เลยนะคะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลย และพร้อมรับกันไปเลยนะคะพี่นี่นะคะ องค์นี้เราเปิดที่หนึ่งร้อยนะคะ ต่อไปรายการที่เจ็ดสิบหกนะคะ อันนี้จะเป็นพิมพ์ขี้ตานะคะพี่ นี่ เนื้อสวยๆดีนะคะพี่อันนี้จะเนื้อจะแตกต่างจากเขานะคะนี่นะคะพี่ องค์นี้เราเปิดที่หนึ่งร้อยนะคะพี่ ต่อไปรายการที่เจ็ดสิบเจ็ดนะคะ อันนี้จะเป็นพิมพ์นิยมนะคะพี่นี่เนื้อเก่าแบบนี้เลยมีคราบขวดคราบเม็ดทรายตามเบ้านะคะตามซอกด้วยนะคะพี่ นี่นะคะ องค์นี้เราเปิดที่หนึ่งร้อยนะคะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันนะคะพี่ นี่นะคะ ต่อไปรายการที่เจ็ดสิบแปดนะคะพี่ อันนี้ก็จะเป็นพิมพ์นิยมนะคะมีเม็ดแร่ที่ศีรษะด้วยนะคะพี่ นี่ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันไปเลยนะคะเนื้อเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่นี่นะคะ องค์นี้เราเปิดที่หนึ่งร้อยนะคะพี่นะ นี่ ต่อไปรายการที่เจ็ดสิบเก้านะคะ อันนี้จะเป็นพิมพ์ขี้ตานะคะพี่อันนี้จะสามชายไหมน้องก็ดูไม่ค่อยอันนี้นะนับตามที่พี่เขาบอกนะคะพี่ ไม่รู้ว่านับเหมือนกันหรือเปล่านะคะพี่ นี่นะคะ องค์นี้น้องเปิดที่หนึ่งร้อยนะคะพี่ ต่อไปรายการที่แปดสิบนะคะรายการสุดท้ายนะคะพี่ อันนี้จะเป็นพิมพ์นิยมนะคะพี่นี่เนื้อเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลย ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่นี่นะคะ องค์นี้น้องเปิดที่หนึ่งร้อยนะคะน้องขอค่าเดินทางห้าสิบบาทนะคะพี่ วันนี้น้องขอจบ อี พี ที่เก้าสิบสี่ไว้ณที่นี้นะคะพี่ น้องขอฝากลูกสาวศิษย์หลวงพ่อเงินเบอร์โทรศูนย์ หก ห้า เก้า เจ็ด สี่ หนึ่ง ห้า สอง หนึ่งนะคะ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ หก ห้า เก้า เจ็ด สี่ หนึ่ง ห้า สอง หนึ่ง ค่ะหรือสแกน คิว อาร์ Code มาเพิ่มเพื่อนกันก็ได้นะคะพี่ วันนี้น้องขอฝาก อี พี ที่เก้าสิบสี่ไว้ณที่นี้นะคะพี่สวัสดีค่ะ